สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ นี่ผมก็ได้ซื้อ คาเนะนะครับ ของคาเนะรุ่น หัวจรวดตองแปดนะครับแปดแปดแปดนะครับ ทีนี้ก็ มันมันไม่มีขั้วบวกขั้วลบให้นะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบให้ เดี๋ยวจะถอดดูข้างในเผื่อว่าเขาอาจจะแต้มไว้ข้างในหรือเปล่าข้างนอกไม่เห็นนะครับ อถอดออกดูแล้วก็จะดูอีกทีถ้าไม่นั่นก็ต้องใช้ฐานมาเคลียร์ ว่าบวกลบอยู่ฝั่งไหนนะครับ ของคานี้ เค เอ แปดแปดแปด นะครับ ว่าแล้วเราก็มาถอดกันนะครับพี่น้อง ว่ามันจะเป็นสันใด เผื่อไว้เป็นวิทยาทานให้ พี่น้อง ที่รัก ได้ดูได้ชมกันว่าจริงๆแล้ว เขาทำไว้ฝั่งไหนแบบไหนนะครับ ถอดดู ทีนะครับ จริงเขาควรจะมักไว้ข้างนอกให้เห็นได้ชัดเจนว่า บวกลบซ้ายหรือขวานะครับ เหมือนยี่ห้ออื่นบางทีเขาก็มาร์กเอาไว้นะครับข้อบวกขั้วลบ เห็นได้ชัด หรือเขาก็จะแต้มเอาไว้ นะครับเป็นสีแดง คือบวก เป็นสีแดงคือบวกนะครับ ข้างลบเขาจะไม่แต้มเขาแต้มเฉพาะ ข้างบวกสี สีแดงนะครับ จะมาดูกันว่ามันมีหรือเปล่า นะครับพี่น้อง เอ้า เอ้า มีครับพี่น้อง เห็นแต้มไว้ฝั่งนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีแดงแดงนี่นะครับนี่แดงแดงเนี่ย เห็นไหมครับสีแดง ถ้าหันขั้วมาทางผมนะครับ สีแดงจะอยู่ซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือผมนี่คือขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับพี่น้องครับ โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้วบวกเพราะเขาแต้มเอาไว้เป็นสีแดงข้างในถ้าถอดออกจะเห็นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย tweeter นี่หงายขึ้น ฝาครอบนี่นะครับ เอาออกก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ อยู่แบบนี้ นี่ อยู่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็หันขั้วมาหาตัวเอง ก็จะอยู่ซ้ายมือ อันนี้คือขั้วบวก อันนี้คือขั้วลบนะครับพี่น้อง อ่าขอบคุณชาว YouTube พี่น้องทุกท่าน ที่รับชม หนุ่มลมโชยศรีสะเกษนะครับ ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับขั้วบวกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับขั้วบวก อยู่ด้านซ้ายมือลบอยู่ด้านขวามือ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกัน นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าแต้มเอาไว้สีแดงนะครับ นะครับ เค เอ แปดแปดแปดนะครับของคานิตองแปดนะครับ อันนี้ตู้เขา นะครับ อันนี้ตู้ นะนะครับนี่ตู้เขานะครับพี่น้อง
ไม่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 ครับไปถามมาแล้วไปถามมาแล้ว
ส่วนใบใหญ่ก็เป็นตู้ออเดอร์หกนะครับทำเองสร้างเองกับมือ นะครับช่างดิดทำได้หนุ่มลมโชยศรีสะเกษ ขอบคุณ มิตรรักแฟน YouTube ทุกท่านที่รับชม สรุปแล้ว บวกอยู่ซ้ายมือของคาเนะ เค เอ แปดแปดแปด ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดติดตาม กดกระเดื่องกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สีเลย